เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ มุ่งหน้ามาเลยครับ เถียงนาแม่ครับ เอ้า มุ่งหน้ามาเลยครับ เคยได้มากินครับนะ บ่สนครับ ย่างตรงมาเลย ขึ้นจากท่าน้ำสิกินน้ำแล้วดิ่งเลยครับ บ่สนแล้ว เพิ่นฮู้ว่าบ่อนเพิ่นสิได้ไปกินแหละ เมื่อวานนี้อิ่มแอ่งแป่งครับนะ มื้อนี้มาจัดต่อ ย่างเลยครับ นี่ครับ จุดมุ่งหมายครับ ไปตามไปด้วยกันนี่ครับ นี่ เลยนี่ไปครับ จะเป็นนาถ้าพ่อเสริมครับนะ พ่อเสริมไม่เกี่ยมเนาะ ทางนี้ครับ จะเลยนาปังเฒ่าพ่อผันครับนะ ไปนี่ เอ้ย <laughs> พ่อพาย อยู่นี่ครับ อยู่นี่เถียงผันครับ เมื่อกี้นี่ ผันพายครับนะ มันจะตรงไปนู่นครับนะ มันเคยไป ตัวนี้ก็ของแม่พุทธครับ อยู่นี่ก็เอาเถียงกัน เถียงผัน เฮ้ย ไปทางพุ้น บ่ฮู้เรื่องนี่ บ่ฮู้เรื่อง เถียงผันมานี่ก็นาพุทธครับนะ นาพุทธแล้วก็นาพายครับนะ พายนี่เป็นนาเฮ็ดนาปังครับนะ บ่แม่นเจ้าของพื้นที่ แต่พุทธกับผันนี่เจ้าของพื้นที่ครับนะ นี่ครับ ไปครับ ดิ่งนะครับ ดิ่งไปเลย แม่แดงเฮา ความจำดีเฉพาะเรื่องที่ว่าได้มีหญ้าครับเนาะ แม่แดงเฮา จำดีจำเด่น ได้มีหญ้านี่ดิ่งใส่เลยครับ เคยกินไล่ไปอย่างมากครับ ตอนแรกกินอยู่ตรงหนองหัวลิงทางลงครับนะ บาดนี้พอจะว่าอะไรหามาเลยครับ เอามานี่ฟาร์มเรียน กับว่าเชิงเรียนนะครับ <laughs> เนี่ย บุกป่ามา ฝ่าวกันครับนะ อ่ะ ไปทางนี้ครับนะ เอ้ย ก็มีเมื่อยจักนิดนึงครับ ไปหนีครับนะ บ่หยุดเลยครับ สัตว์สิหยุดถ่ายให้ภาพนิ่งๆ ก็บ่ทันครับ เพิ่นย่างดิ่งเลยครับ เอาเป็นภาพบรรยากาศย่างทางหน้าแล้วกัน ถ่ายงัวก็สิบ่ทันครับ ย่างมาดักเขากัน เอ้ย มีไผมาไปมื้อนี้ พอสายปล่อยแต่เช้า ผมมาหรือเปล่าครับ เห็นบ่ อ้าว มาแล้วครับ ของผู้ใดเนี่ยครับ พ่อสายมาแล้ว พ่อสายกับผู้ใดมาครับ พ่อบอด น่าจะเป็นพ่อบอดครับ อ่ะ วันนี้ โอ้ พ่อสายพ่อบอดอาจจะมาแล้วครับนะ อ่ะ พ่อสายมาแต่เช้า มาดึกแต่เช้าแล้ว บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเมื่อวานเฮาดึกไปแล้วครับ อันนี้ก็เลยบ่ฟ้าวครับ มื้อนี้บ่ฟ้าวเลย ใจเย็นตึบครับ ให้เพิ่นกินหญ้า เปลี่ยนบรรยากาศมาก่อน มาฮอดนี่จั่งสิอยู่ครับ ไป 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 บ่ฟ้าวครับ เพราะว่าดึกไปแล้วครับ มื้อนี้ก็เฉยๆ ครับ เฉยๆ ครับ เถยๆ ครับ เถยๆ เหมือนหลานน้อยเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศเถยๆ บ่ต้องฟ้าวครับนะ ไปพุ้น เดี๋ยวเขาดิ เฮ้ย นี่ครับ เขาพุ้น ทางพุ้นก็บ่มีปัญหาครับ ให้สิเลี้ยวลงเขาจั่งใดครับ เอ๊ะ เผลอบ่ได้ครับ เผลอบ่ได้ครับ พุ้นครับ ผู้ใดมาแหน่พุ้นครับ โอ้ มาเอาฟางครับ แต่เช้าบ่ ผู้ใดมาเอาครับ แต่ว่า SanMinifarm จัดเรียบร้อยแต่เมื่อวานครับ แล้วไปครับ มื้อนี้เอามาใจเย็นๆ ครับ มื้อนี้ บรรยากาศเฮาใจเย็นๆ เลยมื้อนี้ บ่ฟ้าวบ่ฟาง เอาแม่เจ้ยแล่นเฮ็ดหยังแม่เจ้ย กินแล้ว เพิ่นมักบ่หนีครับ เมื่อวานมากินหนีก่อน กินหนีไป หมดไปหลายเติบครับนะ เมื่อวานมากอะ โอ้ มันกองฟางมาเกี่ยฟางครับ แผ่วเซลๆ ครับ เมื่อวานจักแผ่วบ่แผ่ว เมื่อวานจัดไปแล้วครับ บ่ต้องรัดยากครับ เรื่อยๆ ครับ มื้อนี้กันเรื่อยๆ ครับ กินไปเรื่อยๆ อันใดก็อยู่ครับมื้อนี้ มีคนรัดคนละด้านแหละครับ พ่อทรายฝั่งพุ้นแหละครับ ฝั่งใกล้เขา SanMinifarm ก็อยู่ฝั่งนี้แหละครับ เบิ่งลักษณะแล้วก็สิอยู่ด้านนี้ ของนาเฒ่าพ่อผาย ตรงนี้ครับเนาะ นะครับ ปังตรงนี้ ถ้าตรงนี้แล้วก็จะเหลือของพ่อแดงแม่มี่ครับเนาะ อยู่พุ้นครับ ฝั่งพุ้นเนาะ ก็จะเกี่ยวอยู่เร็วๆ นี่ครับ แต่ของแดงแม่มี่เนี่ยจะเกี่ยวก่อนครับเนาะ ตรงพุ้นครับ ด้านนู้นครับ แต่จะเกี่ยวก่อน แต่ของพ่อผายนี่จะเหลืออยู่เป็นอาทิตย์พุ้นละครับนี่ อาทิตย์หนึ่งพุ้นละจังสิได้ นี่ครับ ภาพบรรยากาศ เอา ให้เบิ่งกันจะๆ ครับนะ นี่บ่อนเลี้ยงเฮาจักอาทิตย์หนึ่งนี่ละ จักหน่อยเขาก็จูดกระไถครับเนาะ จูดไถเฮาก็สิแล้วตัวครับ เมื่อวานปลายแผ่วว่าหลาย มื้อนี้เฮ้ยจังเฮ็ดเป็นหลายๆ ครับ บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ จัดไปแล้ว กล้องเราจะได้ไหม ขอสัก 10 นาที เพื่อบรรยากาศด้วย สิได้บ่ครับนะ ฮกครับนี่ แต่ทางออกอะ ย่านงัวเห็นเขาครับนะ ปล่อยไปจังซี่แหละครับ เพราะว่าได้เลี้ยงบ่โดนดอกครับ SanMinifarm ก็สิได้ไปป่าท่ามูล ฝั่งท่ามูลครับ นี่กับป่าท่ามูลคือกันครับนะ เป็นบริเวณ เขาเอิ้นจังใด ปากห้วยสั้นครับเนาะ จะมีท่าคลอง เข้าไปทางด้านนู้นครับ เป็นห้วยสั้นครับ คลองห้วยสั้นนะ จะเชื่อมประมาณว่าเกือบแบ่งพื้นที่เป็นเขตโพนทรายเนาะ ตำบลสามขา ทหารยาวครับ ตำบลทุ่งกุลาเนาะ โพนทรายกับสุวรรณนะ อาจจะเป็นมูลนะครับ เป็นเขตคลองเนี่ยครับ เป็นแบ่งเขตคลองกันนี่ละมั้งครับเนาะ อาจจะเป็นเขตเชื่อมครับเนาะ เขตเชื่อมระหว่างสองอำเภอครับ อำเภอโพนทราย อำเภอสุวรรณ แม่น้ำครับ เป็นเขตเชื่อม คือกันกับนี่เขตรัตนานี่ครับ คือกันกับอำเภอรัตนสุรินทร์กับอำเภอสุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดครับนะ ก็แบ่งเป็นเขตคือกัน มื้อนี้อาจจะบ่อยู่ครับ ได้กินหมู่ออกไปแล้ว ก็ดีครับ SanMinifarm ก็สิบ่ได้ลำบากลัดปานใด โอ้ ชะลอล้างมือจักหน่อยกันนะครับเนาะ บ่ไหวครับ อากาศร้อนครับ เอาฮ้องแล้วครับ หมู่มาก่อนฮ้องแล้ว โอ้ หญ้า เนี่ยไปนี่หญ้าบ่มีเขียวครับ หรือว่าเพิ่นมาตัดหญ้า แล้วก็บ่ฮู้นำเด้อครับเนาะ SanMinifarm ดึกไปแล้วครับ หญ้าดึกไปตั้งหมู่บ้านแล้วครับเนาะ อันนี้บ่แม่นความลับราชการดอก เมื่อวานจัดไปเต็มๆแล้วเมื่อวาน เนี่ยไปคือจั่งบ่มีฮอยเขียวครับ เพิ่นอาจจะมาตัดหรือว่ามีงัวมีควายมากินก่อนอีกรอบแล้วครับ นะ เต็มที่ครับนะ แม่แดงเฮาได้กินหมู่แล้ว ไปแล้ว เอาลงก่อน ย่างบุกป่า ย่างไปโลดครับ เดี๋ยวฮู้ว่าควายงัวผู้ใด บ่แม่นพ่อบอดมั้งครับ พ่อบอดบ่ หรือเจ้าของนาเพิ่นครับ ญาติเพิ่นนะครับ อาจจะเป็นพวกพยาบาลหรือเปล่า อ้าว ของนาครับ เอาพ่อหำครับ พ่อหำมาเลี้ยงครับนะ พ่อหำกับพ่อหำเนี่ยครับ เมื่อวานจัดไปแล้วครับ ดิ่งไปแล้วครับ บ่ฟังหยังครับ ดิ่งไปแล้วครับ ย่างใส่เลยครับ ครับ เอาไปย่างกันครับ ก็ย่างใส่กันครับ ฮ้อนครับ พ่อทรายครับ พ่อทรายกับพ่อหำนะครับนะ พ่อหำแม่เยี่ยมครับ มา ของพื้นที่ครับ โอ้ ฮ้อนครับ อากาศก็อ้าวครับ อบอ้าว แต่ว่าแดดบ่แฮงครับ แต่อบอ้าวนะครับ เป็นอากาศที่อบอ้าว ถึงจะไม่มีแดดร้อนครับ โอ้ หญ้าข้างคันเทียนี่ตัดหรือว่างัวกินครับ คือเตียนดีแท้ครับ เฮียน ครับ ย่างไปจัดจักหน่อย ว่าไปใกล้ หรือว่าจั่งใด โอ้ ฮอดบ่ครับนี่ ตัวกล้องที่ถ่ายนี่คือเป็นอุณหภูมิสูงครับ ฮ้อนครับ ฮ้อนมือครับเนาะ แสดงว่า โอ้ ตายตาย อากาศนี้บ่ได้เลยครับเนาะ อากาศฮ้อนแฮง บ่ได้ตัดครับ อาจจะงัวกินครับ กินคือแปนดีนะครับ เกลี้ยงเลยครับ กินไปกินมาถ้าเช้าอาจจะเกลี้ยงได้ครับเนาะ นี่ครับ อึ่งเผาเขาก็จะอยู่จุดนี้แหละครับ เพราะว่าเขาอยู่ด้านนี้ครับเนาะ เขาอยู่ฝั่งอึ่งเผานี่แหละครับ บ่ได้ลงไปพู้นหรอกครับเนาะ แต่จะซูมให้เบิ่งจักหน่อยละกันเนาะ โอ้ 2.4 เพิ่นว่า 1.5 ครับเนาะ เราจะเห็นงัวพ่อทรายครับ พ่อทรายตามไปด้วยพุ้นครับ พ่อหำครับ อยู่จุดพุ้นครับ จุดตรงเขาพ่อแดงแม่มี่ครับทุกท่าน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็เป็นของพ่อผายนะครับเนาะ มีงัวกันครับเนาะ ทุกคนที่ไล่ชื่อมานี่มีงัวหมดครับ นอกจากแม่เกี่ยมพ่อเสริมครับเนาะ ซึ่งถ้าเป็นของแม่ครับ เป็นของลูก งัวนี่เป็นของลูกสาวแม่เยี่ยมครับนะ แม่เกี้ยมนี่เป็นแม่ครับเนาะ <laughs> แต่แถวนี้ก็มีแต่เครือญาติกันนะ นั่งมาเลี้ยงนำกันนี่มีแต่เป็นญาติกันครับ บริเวณหน้าญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ บ้านเดียวกันก็เป็นญาติกันนำ ไกลๆ นะ มื้อนี้ก็นั่งอยู่จุดนี้ดีกว่าครับนะ จะบ่ได้ย่างหลายเทื่อ จะลัดเขาอยู่ตรงนี้เลย ก็ให้เป็นจุดไผจุดมัน มื้อนี้พอๆ กันส่ำนี้ครับเนาะ อาจจะฮ้อนแฮง ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ